ผมจะพาไปดูว่าวที่ผมมีกันนะครับ
อันนี้ว่าวประดิษฐ์เองเหรอ
ใช่ นี่ครับ อันนี้
อันนี้มันทำมาจากอะไร
กระดาษกับ
เอามายืนตรงนี้สิ
กระดาษแล้วก็ก้านมะพร้าวครับ แล้วก็สกอตเทป
อันนี้ทำเองเหรอ
ใช่ครับ
ทำยากไหม
ไม่ยากครับ10 นาทีเสร็จ
ถ้าขาย ขายอันเท่าไหร่
10ถ้าไม่มีหางขาย5 บาท ถ้ามีหางขาย15 บาท
โอ้เพราะว่ามันเปลืองกระดาษที่หางใช่ไหม
แม่น
แม่น มันขึ้นไหมอันเนี้ย
ขึ้นเดี๋ยววิ่งให้ดู ขึ้นแน่นอนพี่ขอรับประกันจากเซียน
อืม
เอาอย่างนี้ก็ได้ยังไงก็ขึ้น
ว่าวสรพิษอยู่ไหน
อยู่ตรงนู้นครับ เดี๋ยววิ่งให้ดูก่อน
เฮ้ย ขึ้นดีอ่ะ
นี่ครับว่าว ทำจาก ฝีมือตัวเองครับ
ไปวิ่ง แล้วน้องคุณมีว่าวกี่อัน
ไม่รู้ครับ ถ้าไม่รวมว่าวกระดาษก็น่าจะ3 ตัวครับ ถ้ารวมว่าวกระดาษก็จะเป็น
ไหนว่าวสรพิษ มันไม่มีเชือกเหรอ
อันไหน
โอ้อันนี้ว่าวที่เราไปซื้อเมื่อวานใช่ไหม
ใช่
ว่าวประเทศไทย
ว่าวเองครับ อันนี้ก็ว่าวอสรพิษครับ แม่ตั้งชื่อเลยนะครับ อันนี้ว่าวอสรพิษ
โอ้โห สีเดียวกับสีเสื้อเลย
นี่เลยนะครับว่าวอสร
อันนี้ซื้อมากี่บาท
อันนี้
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
โรม้วนว่าวครับ
โรม้วนว่าว อันเท่าไหร่อ่ะ
อันละตอนนี้เห็นขายอยู่ครับ200 บาท
ตอนที่น้องซื้อมาเท่าไหร่
ประมาณ300 นิดๆครับ
หรอ ซื้อมาแพงกว่าเขา
ใช่ เพราะว่า
ของน้องซื้อมากี่เมตร
1,000 เมตรครับ
1,000 เมตร
ใช่ครับ
อือหือ
กะขึ้นเอาสุดยอดครับ
ซื้อแบบซื้อออนไลน์ได้เลยเนาะ อยู่ที่แอปฟ้าแอปเขียว
ใช่ครับ มี
เอ้ย แอป หลายๆแอปเลยใช่ไหม
ใช่
โอเค
แอป
อ่า อันนี้ได้1,000 เมตรเลยเหรอ
ใช่
และที่มันหลุดไปมันกี่เมตรละ
หลุดไปน่าจะประมาณ 17 เมตร
อืม ไปวิ่ง
ไอตัวนี้จะออกหนักๆหัวหน่อยครับ
อืมมันต้องเป็นลมใช่ไหม
ใช่ครับ ต้องเจอลม ไม่ก็วิ่งวิ่งขึ้นอยู่ครับตัวนี้
อ่าและไหนอีกอันหนึ่งว่าวอีกอันหนึ่ง
อยู่นี่ครับ
อันนั้นว่าวอะไร
อันนี้ว่าธงชาติครับ เก็บก่อนนะครับ
ว่าวธงชาติกี่เมตร
160 เซนครับ
เมตร60เหรอ
ใช่ครับ นี่
อืมอ่ะอันนี้คือรถเก็บว่าวเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้คือรถจักรยานน้อง
นี่ครับต่อมาก็ตัวนี้ โอ้
เอาตก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเก็บ
อันนี้ว่าวอะไรอันนี้โชว์หน่อย
อันนี้เป็นรุ่นรองจาก Skylab ครับ อันนี้เป็นรุ่นแรกๆที่ก่อนจะมาของ Skylab
ราคาเท่าไหร่ครับ
ถ้าซื้อในแอปดำก็ประมาณ 110 120ครับ แต่ว่าอันนี้ไปซื้อตามข้างทางก็จะแพงกว่านิด
220 บาทเนาะ
ใช่ครับ
อืมแต่ว่าเล่นดีไหม
สนุกครับมันเป็นผ้าร่ม
อ่าโอเคอ่าไหนลองวิ่งสิ
ผ้ามา
หนึ่งสองสาม อู้ ไปแล้ว และสามอันเนี่ยมีว่าวประดิษฐ์ ว่าวอสรพิษกับว่าวธงชาติเนี่ยชอบอันไหนที่สุด
ถ้าเรื่องขึ้นดีแบบที่แบบ สวยๆแบบเล่นเอาไว้เล่นลมเบาๆก็ตัวนี้ครับ
อืม
ถ้าเอาไว้เล่นลมแบบ ดันลมก็ต้องตัวนู้น
อืมและว่าวกระดาษล่ะ
ว่าวกระดาษอันนี้เอาไว้เล่นสนุกครับแบบวิ่งเล่นเฉยๆแต่ก็พอทนลมได้อยู่ครับ
อืม และน้องคุณอยากชวนเพื่อนๆเขามาทำว่าวเองไหม
อยาก
พรุ่งนี้เรามา ถ่ายวิธีประดิษฐ์ว่าวไหม
ได้
โอเคบ๊ายบาย